สวัสดีครับผมสวัสดี พี่พี่แม่แม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับคอนดุกมาหาน้องทรายทองนะครับ วันนี้นำค่าขนมนะครับนี่นะครับ ผมเมื่อวานเป็นวันเกิดน้องทรายทองนะครับ ผมวันนี้ป้าฝนได้นำนะครับ ค่าขนมมาให้น้องทรายทองนะครับคอนดุกได้ นำมาให้นะครับ ผมได้นำมาให้แม่น้องทรายทองนะครับจำนวนนะครับในนี้นะครับ500คะแนนนะครับคอนดุกก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็น ถ้าถือมาเลยนะครับ ก็คอนดุกกลัวจะผิดกฎหรือว่าอะไรนะครับ ก็เลยใส่ซองมาให้แม่น้องทรายทองนะครับอันนี้จากป้าฝนนะครับ ผมมาให้ <laughs> แม่น้องทรายทองนะครับคอนดุกก็มอบให้นะครับ
จ้าขอบคุณค่ะขอให้
ครับ
คุณแม่ฝนนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ที่มาอวยพรวันเกิดให้น้องทรายทองนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะคุณแม่ฝนค่ะ
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมก่อนดูก็ขอบพระคุณด้วยนะครับ ขอบพระคุณป้าน้ำฝนนะครับ ที่ท่านไม่เคย ทิ้งไม่เคยห่างหายไปไหนนะครับ มาช่วยเหลือนะครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ ห่างจากวันเกิดน้องทรายทอง1วันนะครับ <laughs> วันนี้ก็ถือโอกาสได้มาอวยพรให้น้องด้วยนะครับ ผมจากป้าฝนนะครับเป็นค่าขนมให้น้องทรายทองนะครับ ก่อนดูก็ขอบพระคุณมากนะครับ ผมขอบคุณครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมคลิปนี้ก็ <laughs> ฝนตกนะครับฝนตกนะครับ ก็รอฝนหยุดก่อนนะครับ มาต่อจากคลิปนะครับ ผมคลิปนะครับที่ควันดุกนะครับ ผมนำ คะแนนนะครับ ผม500คะแนนนะครับ จาก ป้าน้ำฝนนะครับ หรือว่าแม่น้ำฝนนั่นเองนะครับ ผม ท่านได้อวยพรวันเกิดนะครับ ให้สาวน้อยของเรานะครับ น้องทรายทองนะครับ ผมควันดุกก็ได้นำ คะแนนนะครับมา ให้น้องทรายทองนะครับ ผมไว้เป็นค่าขนมนะครับ เป็นค่าขนมเป็นค่าอาหารต่างๆบำรุงน้ำนมแม่วังทองนะครับ ผมแล้วก็เป็นผลไม้ ก็จะได้ ซื้อมาบำรุงน้องทรายทองนะครับ ผมก็กำลังกินนะครับกำลังกินเก่งนะครับก่อนดูก็ได้มาก็ถือว่าเป็นการมาอวยพรวันเกิดให้น้องทรายทองด้วยนะครับอวยพรวันเกิดย้อนหลัง1วันนะครับ Happy Birthday สาวน้อยนะครับ ผม มาเร็ว Happy Birthday สาวน้อยนี่นะครับ ผม วันนี้ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับอยากได้หรือเปล่า สงสัยอยากได้ไปใส่นะครับ นี่คันครับคัน ครับผมก็มีของวันนี้ว่าจะหาถั่วนะครับหวานๆมาให้กินด้วยนะครับ แต่ร้านค้าหมดนะครับ ว่าจะซื้อมาให้เป็น <laughs> ของอร่อยอร่อยนะครับวันเกิดย้อนหลังนะครับ แต่ว่าไม่มีนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ ผมคอยซื้อมาให้นะครับน้องสาวน้อยนะครับ สาวน้อย สาวน้อย100 โล ย่นไปหมดนะครับย่นไปหมดนะครับ เพราะว่าสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะครับ ผมคันนะครับ ก็ เดี๋ยววันหลังนะครับ เป็นมีของชอบน้องด้วยนะครับ ผมพ่อน้องได้บอกนะครับ แต่ว่าวันนี้หมดนะครับ วันนี้หมดวันหลังก็ซื้อมาให้นะครับ เป็นถั่วหวานๆนะครับ ดูนะครับผม คันนะครับคัน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คอนดุกก็ได้มาหาน้องด้วยนะครับ เป็นหลังจากวันเกิดน้อง1วันนะครับ ผม <laughs> คอนดุกไม่อยู่นะครับ ผม ก็ มาวันนี้นะครับ มาวันนี้ก็เป็นการอวยพรวันเกิดย้อนหลังนะครับ จาก ป้าน้ำฝนนะครับ ผม ก็มาอวยพรวันเกิดให้น้องทรายทองด้วยนะครับ ผมแล้วก็ นำคะแนนนะครับนำคะแนนมาให้เป็นค่าขนมนะครับ ค่าขนมของขวัญวันเกิดน้องทรายทองนะครับ ผม ครับคอนดูก็นำมาให้น้องนะครับ นี่อะไรเนาะนี่เนาะ นี่นะครับคอนดูขอนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ป้าน้ำฝนนะครับ ผมที่ท่านได้เมตตานะครับ ขอให้ท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังคำมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ให้ร่ำๆรวยๆนะครับ นี่จัดไปให้น้องแล้วครับ500คะแนนนะครับ ผมมาให้สาวน้อยนะครับ สาวน้อยกี่โลนี่ฮะจับหน่อยเร็ว กี่โลฮะ สาวน้อยกี่โลนี่ น่าจะเกิน100 กิโลแล้ว นี่ <laughs> จับไม่ได้เลยห่วงเนื้อห่วงตัว เป็นยังไงลูกฮะ อู้ อู้ มาเร็วมาเร็ว มาเร็วสวัสดีจ้าทักทายแม่ๆหน่อยเร็วลูกทักทายแม่ๆ FC หน่อยเร็ว สวัสดีจ้าก่อนโอ้สวัสดีทำไมสวัสดีอย่างนี้นี่ <laughs> แม่สวัสดีไม่ใช่สวัสดีนี่ไม่ใช่สวัสดี ครับผมก็ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ลาไปกับน้องทรายทองนะครับ ผมน้องทรายทองสาวดื้อของเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม ทำอะไรน้อนั่น เร็ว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  วันนี้เร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว <coughs> ขอบคุณครับผม แกล้งน้องแล้วนะครับก่อนดุก